สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สามสิบหก ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤษภาคม ไปเริ่มกันที่ไกยาลีวันนี้เปิดบ้านเสมอกับฟิออเรนติน่าไป ศูนย์ศูนย์ อตาลันตาเอาชนะเบเนเวนโต สองศูนย์ จากลูกยิงของลุยส์มูเรียลและก็มาเรโอปาซาลิต โบโลญญาเปิดบ้านแพ้กับเจนัวไป ศูนย์สอง ทีมเยือนได้ สอง ประตูชัยจากดาวิเดซัปปากอสตาและก็เจลูกาสคามากา อินเตอร์มิลานวันนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะโรม่าไป สามหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากมาเซโลโบรโซวิก มัตเทียสเวซิโน และก็โรเมโลลูกากูฮะ ส่วนทีมเยือนโรม่าได้ หนึ่ง ประตูจากเฮนริกเมคิทยาน ลาซิโอวันนี้ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะปาม่าไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของซิโลอิโมเบเล่ ซัมโดเรียเสมอกับสเปเซียไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเวเลริโอแวแลและก็เกตาเบลเด ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากทอมัสโซโพเบกายิง สอง ประตูไปเลยนะฮะ ซาสซูโอโลวันนี้เปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไป หนึ่งสาม ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากอันเดรีย ลาบิโอ คริสเตียโน โรนัลโด และก็เปาโล ดิบาล่าฮะ ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากเจโคโม ลาสปาโดลี ปิดท้ายด้วยโตริโนครับ เปิดบ้านแพ้กับ เอซี มิลานไป ศูนย์เจ็ด ทีมเยือนมิลานได้ เจ็ด ประตูจากทีโอ เฮอร์นันเดส ยิง สอง ประตู แล้วก็เป็นแฮตทริกของอันเต้ เลบิสครับ เสยสองลูกมาจากแฟรงเคซี่ และก็บราฮิม ดีแอส แล้วก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อินเตอร์ที่คว้าแชมป์ไปแล้วครับ ยังคงเดินหน้าเก็บแต้มต่อเนื่องฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มไปถึง แปดสิบแปด คะแนน อันดับสองตอนนี้เป็นอตาลันตามี เจ็ดสิบห้า อันดับสามมิลาน เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับสี่นาโปลีมี เจ็ดสิบสาม ยูเวนตุสอยู่อันดับห้าฮะมี เจ็ดสิบสอง อันดับหกลาซิโอ หกสิบเจ็ด อันดับเจ็ดโรม่ามี ห้าสิบแปด อันดับแปดซาสซูโอโล ห้าสิบหก อันดับเก้าซามโดเรีย สี่สิบหก และอันดับสิบเวโรนามี สี่สิบสาม คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ย อันดับ สิบหก และก็ สิบเจ็ด อย่างโตริโนกับสเปเซียที่ยืนอยู่ปากเหว ตอนนี้มี สามสิบห้า คะแนน ห่างจากพื้นที่โซนตกชั้น สี่ คะแนนด้วยกันครับ ก็มีโอกาสรอดค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะว่าอันดับ สิบแปด อย่างเบเนเวนโตที่มี สามสิบเอ็ด คะแนนเนี่ย ถ้านัดถัดไปครับ เอ่อ เก็บชัยชนะไม่ได้นะ ก็จะตกชั้นตามทางปาม่าและก็โคโตเน่ไปทันทีเลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไป ยี่สิบแปด ประตู เดี๋ยวคืนวันนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะฮะ โคโตเน่จะเปิดบ้านเจอกับเวโรนา แล้วก็มาส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมล็อกสุดท้ายของฤดูกาลนัดที่ สามสิบเจ็ด วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมมีเจนัวเจอกับทางอตาลันตา สเปเซียพบโตริโน ยูเว่เจออินเตอร์ แล้วก็โรม่าจะพบกับลาซิโอ วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคมมีฟิออเจอกับทางนาโปลี เวเนเวโตเปิดบ้านเจอกับทางโคโตเน่ อูดิเนเซ่เจอกับซามโดเรีย ปาม่าพบซาสซูโอโล แล้วก็มิลานจะเจอกับเกยาลี แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็นมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภา เวโรนาจะเล่นในบ้านพบกับทางโบโลญญานั่นเอง